กว่าจะมาถึงจุดเนี้ยลำบากลำบากก็4/5เหลือคันนึงน่าจะไปแรง6วันนี้จะได้ปะวะ ซึ่งบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยไม่เอาเครื่องบินไปเหรอ เครื่องบินเหรอก็น่าสนใจนะเอาไป เราไปเล่นกันเลยดีกว่านะ ไปเป็นสายซุ่มเราไปเต็ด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  โอ้ย มันไม่ได้เต็ดเต็ดนี่หว่า มันปรึดมันก็กังวลอยู่เหมือนกันนะว่าจะยิงคนอื่นเข้าหรือเปล่าเนี่ยเอารถคันนี้มาแต่ไม่เล่นก็ไม่ได้ไงอุตส่าห์แบบ research มาแล้วอ่ะ ว้า ได้แล้วหนึ่งคัน โอ้โห หรือว่าเราควรเริ่มเล่นที่น้องใหญ่ พี่ใหญ่ เรียกน้องใหญ่โอ้โหตัวเป็นควายซะขนาดนี้ อะไรอ่ะ มาแต่ไหนอ่ะเราอ่ะ อ้าเหี้ย ยิงไม่โดน โอ้ย โอ้ โอ้ย จับติดสักที ติดแล้ว เอาหลุดอีกแล้ว เล็งให้หน่อยดิ บอกเป้าให้หน่อย ไม่มีวันได้เล่นอ่ะกูรถคันนี้ เนี่ยกูได้เล่นแล้วแหละแต่กูไม่มีวัน <laughs> ยิงโดนอ่ะ แล้วกระสุนก็หมดไง แล้วกรรมมันตกไปที่ใครตกไปที่กูนี่แหละยิงไม่โดนสักที ไปตายดิ <laughs> มันมากันแล้วนะ ดูตรงแล้วกูน่าจะหนีไม่พ้น หนีไปได้ไหมอะ ไปไหนก็ได้ไม่ใช่ตรงเนี้ยไปซีก็ได้ ขอไม่ตาย เฮ้ย เสียงรถแปลกๆอ่ะไม่ใช่รถเพื่อน มันไม่บอกกู <laughs> ไปก่อนนะครับ กูทำอะไรให้ทีมบ้างเนี่ย อ๋อทำอยู่ยิงไป2ตัว ยิงไป2ช่วย2แล้วก็ตาย2ตอง2เอ้ย ขออนุญาตนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่ <laughs> กูยังรอดได้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮีย แล้ว โอ้โหเฮียกูสู้ไม่ได้หรอกนั่นแหละ <laughs> แต่ก็ชนะมาได้วะ กูรอดได้ไงวะเนี่ย กูรอดจบเกมได้ไงวะ จุด A จุดเดียวด้วยโอ้ยเอาไงดีวะเอาไงอะเลือกรถมาแล้วก็เอาไงอะ โอ้ยเหี้ย <laughs> กูตาไว โอ้ enemy kill ได้อยู่มั้ง ไอ้เหี้ยออกปุ๊บยิงปั๊บไอ้สารเลว ช่วยคอยแน่ <laughs> ช่วยคอยแน่ เออ เยอะเยอะ อะไรวะ โอ้ย โอ้ย เอ้ย โห มึงยังรอดอีกเหรอ ว้า อู้ โอ้ย โอ้ย ควรเปลี่ยนรถเหรอ หรือควรทำไง หรือมึงต้องเปลี่ยนคนเล่นวะ